สวัสดีครับ ผมออฟ Idea T-Shirt นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการสกรีนเสื้อด้วยระบบ DTF นะครับ ตัวนี้ก็คือลายเซ็นหรือว่าลายมือ ของลูกผมเองนะครับ หลังจากที่ลูกผมวาด ลงในกระดาษเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาเข้าไปในโปรแกรมนะครับทำเป็นกราฟิกออกมานะครับ เพื่อสั่งปริ้น DTF นะครับ โอเคมาเริ่มปริ้นกันเลยนะครับ ไฟล์ที่จะใช้ปริ้นนะครับ ก็จะผ่านการกระบวนการทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟล์ TIFF นะครับ หรือเพื่อนๆก็ส่งมาเป็นไฟล์ภาพ PNG ก็ได้นะครับ หรือเป็น AI Photoshop ก็ได้นะครับ นี่ปริ้นเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะปริ้นหมึก สี CMYK ลงก่อนนะครับ แล้วก็ปริ้นหมึกขาวลงทับอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ถึงกระบวนการโรยกาวนะครับ ตัวนี้เป็นผงกาวนะครับ นี่ผมก็จะโรยมือนะครับ ใช้มือโรยนะฮะ เพราะว่าเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ก็จะให้ ผงกาวนะครับ วิ่งผ่าน ลายเส้นของเรานะครับ ที่ มีหมึกขาวอยู่นะครับ ผงกาวก็จะไปเกาะบนหมึกขาวนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่หมึกขาวนะครับ ก็จะไม่เกาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟิล์มนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาอบนะครับ ด้วยความร้อนนะครับ ประมาณ 140 องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อให้กาวละลายนะครับ หลังจากกาวละลายเราก็จะได้แผ่น DTF นะครับ เพื่อนำไปรีดบนเสื้อนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มรีดได้เลยนะครับ เป็นเสื้อเด็กนะครับ เป็นเสื้อเด็กผมก็จะปูเสื้อลงก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็วางแผ่น DTF ของเรานะครับ ลงไปนะครับ โดยให้ด้านกาวติดกับ เสื้อนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เล็งดีๆ จากนั้นก็รีด ทับได้เลยนะครับ ด้วยความร้อนประมาณ 150 องศาเซลเซียสนะครับ เวลาที่ใช้นะครับ ใช้ 10 วินาทีนะครับผม เมื่อถึง 10 วินาทีแล้วก็ยกขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้มัน เย็นนะครับ ค่อยลอกแผ่นฟิล์มออก แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในกระบวนการรีดแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็รอให้มันเย็นอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราลอกตอนที่มันร้อนๆอยู่เนี่ย กาวมันยังไม่ติดกันดีนะครับ มันก็จะออกนะครับ ลายก็จะหลุดได้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามัน <coughs> เย็นนิดนึงแล้วนะฮะ เราก็ลอกออกมาง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนที่เป็นสีนะครับ ที่อยู่บนฟิล์มก็จะไปติดอยู่บนเสื้อนั่นเองนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็รีดทับซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สัก 3 วิหรือ 5 วินะครับ เพื่อให้มัน ผิวนะครับ ผิวของแผ่นหมึกนะครับ ให้มันเป็นเหมือนกับ งานสกรีนนะครับ แล้วก็ เผื่อมีผงกาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้มันละลายออกไปนะครับ <coughs> นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวแรกนะครับ เพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ งาน DTF ในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถโพสต์คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ติดตามช่องของอมพลอยด้วยนะครับ